ละครชีวิตรักเรื่องคุณชายไร่ส้มตอนที่ 9 จากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่เกิดศึกชิงพ่อเลี้ยงพีเกิดขึ้นกลางไร่ ก็กลายเป็นหัวข้อสนทนาของคนงานในไร่ แต่ดันมีการดึงแอลเข้าไปร่วมวงศึกชิงรักนี้ด้วย แอลเองก็เริ่มจะออกอาการหึง พีเองก็น้อยใจที่แอลคิดแต่จะกลับบ้าน พีกำลังนั่งดื่มกาแฟคิดอะไรบางอย่างอยู่ ก็พอดีกับที่สรันเข้ามาหา พ่อเลี้ยงมีอะไรหรือเปล่าครับ ให้ผมมาพบมืดค่ำตอนนี้ ไม่มีอะไรมากหรอกสรัน ฉันอยากจะถามนายเรื่องคุณพิมพ์ อะไรนะครับ พ่อเลี้ยงจะถามอะไรผมครับ นายชอบคุณพิมพ์ใช่ไหม ครับพ่อเลี้ยง แต่คุณพิมพ์ไม่ได้ชอบผม คุณพิมพ์ชอบใคร พ่อเลี้ยงก็น่าจะรู้ดี เอาล่ะสรัน ถ้าอย่างนั้นนายก็เดินหน้าจีบคุณพิมพ์เต็มที่ซะ ฉันไม่มีทางชอบใครได้แล้ว พ่อเลี้ยงหมายความว่ายังไงครับ ฉันชอบแอล ฮะ เด็กแอลนั่นน่ะเหรอครับ ทำโมนเหมือนผู้ชายก็ขนาดนั้น ก็จริงนะ แต่นั่นแหละเสน่ห์ของแอล ฉันกับแอลรู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก ใครจะมองยังไง ฉันก็มองว่าแอลยังน่ารักเสมอ <laughs> ท่าทางพ่อเลี้ยงจะชอบแอลมากจริงๆ เอาล่ะ เอาล่ะ ฉันอยากให้นายช่วยฉัน ยังไงล่ะครับพ่อเลี้ยง พี่ยิ้มกริ่มก่อนจะเล่าแผนคร่าวๆให้สรันฟัง เช้าวันต่อมา เจนนี่ก็มาหาพีตั้งแต่เช้าอีกเช่นเคย คราวนี้รุกหนักยิ่งกว่าเมื่อวานซะอีก จนพิมพ์ที่อยู่ใกล้ๆถึงกับทำปากเบ้อย่างหมั่นไส้ พ่อเลี้ยงค่ะ เจนนี่อยากจะไปดูโรงงานคัดแยกส้มของพ่อเลี้ยงจังค่ะ พ่อเลี้ยงพาเจนนี่ไปดูหน่อยนะ ถ้าคุณเจนนี่อยากไปดูโรงงานให้พิมพ์พาไปก็ได้นะคะ พ่อเลี้ยงมีงานอีกเยอะแยะที่ต้องทำ แต่พิมพ์ว่าง จริงไหมคะพ่อเลี้ยง จริงครับคุณเจนนี่ ผมคงไม่มีเวลาไปดูโรงงาน เพราะต้องตรวจดูงานในไร่ทั้งวัน คงต้องอยู่แต่กลางแดด กลัวว่าคุณเจนนี่จะไม่สบายเอาได้ ไม่เอาดีกว่าค่ะ ถ้าพ่อเลี้ยงไม่พาไป เจนนี่ก็ไม่ไป อยู่ช่วยงานพ่อเลี้ยงที่นี่ดีกว่า พ่อเลี้ยงร้อนไหมคะ ตายแล้วเหงื่อเต็มเลย มา เดี๋ยวเจนนี่เช็ดเหงื่อให้นะคะ พ่อเลี้ยงท่าทางจะหิวน้ำ ดื่มน้ำก่อนนะคะพ่อเลี้ยง พิมพ์ป้อน พิมพ์ก็ยอมเสียที่ไหนสองสาวเลยเริ่มเปิดศึกกันอีกรอบพ่อเลี้ยงค่ะเดี๋ยวเจนนี่พัดให้นะคะ พ่อเลี้ยงคะพิมพ์อยากให้พ่อเลี้ยงช่วยดูเอกสารตรงนี้ให้หน่อยค่ะรู้สึกเหมือนว่าตรงนี้จะขาดขาดกันเกินอะไรไปสักอย่าง พ่อเลี้ยงค่ะเจนนี่หิวจังเลยค่ะเราไปหาอะไรทานกันก่อนดีไหมคะ คือว่าผม พ่อเลี้ยงมีธุระที่ต้องทำอยู่คุณไม่เห็นหรอคะจะหิวข้าวก็ไปกินคนเดียวสิคะมาวุ่นวายให้งานคนอื่นเขาเสียการเสียงานทำไม แล้วเธอจะเอายังไงเธอมาเป็นคิดแทนพ่อเลี้ยง คิดว่าตัวเองเป็นใครคะ คนอย่างเธอมันก็แค่ลูกจ้างของพ่อเลี้ยง คิดจะเพเยอยกฐานะตัวเองขึ้นมามันไม่เจียมตัวไปหน่อยหรอ แล้วเธอคิดว่าตัวเองดีนักหรือไงที่รานมาหาผู้ชายก็ถึงที่หน้าไม่อาย แก นางลูกจ้างชั้นต่ำพ่อเลี้ยงเขาไม่มีวันชายตามองแกหรอก แล้วแกล่ะนางผู้หญิงใจง่ายคิดว่าสวยไม่มีสมองอย่างเธอพ่อเลี้ยงเขาจะแรงอ่ะเหรอฉันจะบอกอะไรให้ถ้าพ่อเลี้ยงคิดจะเลือกใครสักคนมาเป็นนายหญิงของไร่นี้แล้วก็ผู้หญิงอย่างเธอก็ไม่มีวันที่พ่อเลี้ยงเขาจะแลหรอก แก สองสาวตะลุมบอนกันพี่จะห้ามยังไงก็ไม่ฟัง จนพี่เหลือไปเห็นแอลยืนหัวเราะอยู่ก็เลยยิ่งน้อยใจแทนที่จะมาช่วยเขายังมาหัวเราะอยู่ได้ พอดีกับที่สรันรีบเข้ามาห้ามสองสาวเพราะชอบพิมพ์อยู่ พีก็เลยหันไปคุยกับสรัน สรันฉันฝากจัดการเรื่องที่คุยกันไว้ด้วยนะ ครับพ่อเลี้ยงสรันยิ้มกริ่มก่อนที่พีจะเดินไปทางที่แอลยืนอยู่ พอเถอะครับหยุดตีกันได้แล้ว พอสรันแยกสองสาวออกจากกันเจนนี่กับพิมพ์ก็เจ็บหนักทั้งคู่ยังหึมห้ำใส่กันไม่หยุด แล้วนี่พ่อเลี้ยงไปไหนเนี่ย นั่นพ่อเลี้ยงไปคุยกับใครเด็กผู้ชายคนนั้นอีกแล้วเหรอ เฮ้ยคุณเจนนี่ครับผมจะบอกความจริงให้นะครับคุณจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาพ่อเลี้ยงน่ะเขาชอบเด็กคนนั้นนั่นแหละครับ ฮะ เด็กผู้ชายนั่นนะ เจนนี่ถึงกับหน้าถอดสีทำท่าจะเป็นลมนี่เธอลงทุนมาเจ็บตัวอยู่ตรงนี้เพราะมาตามจีบเกย์เนี่ยนะ บ้าบอที่สุดไอ้บ้าเอ้ยฉันไม่น่ามาเสียเวลาเลยเจ็บใจชะมัด เจนนี่กระทืบเท้าเดินหนีไปสาบานกับตัวเองว่าเธอจะไม่มาเหยียบที่ไร่นี้ให้อับอายขายขี้หน้าอีกแน่ จริงเหรอคะคุณสรันที่พ่อเลี้ยงชอบเด็กแอลนั่น ครับคุณพิมพ์ คุณพิมพ์ครับพ่อเลี้ยงอาจจะไม่ได้ชอบคุณพิมพ์แต่ถ้าคุณพิมพ์ลองมองดูไม่ใกล้ไม่ไกลคุณพิมพ์จะเห็นคนที่แอบชอบคุณพิมพ์และหวังดีกับคุณพิมพ์มากๆอยู่คนหนึ่งนะครับ คุณสรันหมายถึง แหมจะให้ผมพูดตรงๆว่าก็ผมนี่แหละครับก็เขินนะสิครับ คุณน่ะเหรอชอบพิมพ์ คุณพิมพ์มองแต่พ่อเลี้ยงมาตลอดเลยไม่เคยสังเกตเลยใช่ไหมว่าผมเองก็ชอบคุณพิมพ์มาก ฉันไม่เคยรู้เลย แล้วคุณพิมพ์จะเปิดใจให้ผมบ้างได้ไหม พิมพ์เหม่อมองไปทางพีที่กำลังยืนคุยอยู่กับแอล หน้าตาท่าทางมีความสุขมากจนพิมพ์เริ่มคิดจะตัดใจ พิมพ์ไม่รู้หรอกนะคะว่าพิมพ์จะชอบคุณสรันได้หรือเปล่า ขอเพียงคุณพิมพ์ให้โอกาสผมก็พอแล้วครับ ก็ได้ค่ะ สรันยิ้มกว้างหัวใจพองโต ทางด้านพีก็กำลังคุยอยู่กับแอล นี่นายมาคุยกับฉันทำไมเนี่ยเดี๋ยวสองคนนั้นก็เข้าใจผิดหรอก ไม่เข้าใจผิดหรอกเข้าใจถูกแล้วนู่นคุณเจนนี่กลับบ้านไปแล้ว หาเข้าใจว่าอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรหรอกแอลเราไปเดินเล่นกันไหม งานเสร็จแล้วเหรอจะไปเดินเล่น ไม่เป็นไรหรอกช่วงพักเที่ยงพอดีพี่ให้ป้าแมวเตรียมของปิกนิกไว้แล้ว หาเดี๋ยวก่อนสิ พีไม่ฟังเสียงพาแอลไปที่คอกม้า แอลถึงกับตื่นเต้นเมื่อเห็นม้าสีขาวตัวเมียกำลังยืนเล็มหญ้าอยู่ ชอบไหมตัวนี้พี่เพิ่งได้มาเห็นว่าเชื่องดีแอลช่วยตั้งชื่อให้หน่อยสิ ให้ฉันเป็นคนตั้งมันจะดีหรอ ดีสิคิดมาสักชื่อเถอะนะ ก็ได้งั้นชื่อเจ้าเหนือละกัน ม้าเป็นตัวเมียนะตั้งชื่อซะแมนเชียวแต่ยังว่าก็เหมือนเจ้าของเลยนะ นี่หมายความว่ายังไง ตัวนี้พี่ยกให้แอล ฮะจริงเหรอทำไมนายต้องยกให้ฉันด้วยล่ะท่าทางจะแพงนะฉันว่า เอานะเหนือกระซิบบอกว่ามันอยากออกไปวิ่งแล้วอยากลองดูไหม แต่ฉันไม่เคยขี่ม้าเลยนะ ไม่ยากหรอกตัวนี้ถูกปราบพยศมาแล้วรับรองปลอดภัย แอลรู้สึกเหมือนถูกประชดยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็ยอมขึ้นไปบนหลังม้าจนได้ เจ้าเหนือแสนรู้มากยืนนิ่งให้เธอขึ้นง่ายๆแถมยังไม่ตื่นกลัวเธอเลย พีบอกข้อปฏิบัติคร่าวๆเมื่ออยู่บนหลังม้าให้แอลฟังก่อนจะขึ้นบนหลังม้าอีกตัวพาไปทางด้านทิศเหนือของไร่ ตรงนี้จะเห็นทิวทัศน์กว้างสุดลูกหูลูกตาเห็นต้นนางพญาเสือโคร่งที่กำลังบานสะพรั่งอยู่ทั่วหุบเขา นี่เขาเรียกว่าดอกนางพญาเสือโคร่ง สวยมาก สวยจนแทบไม่น่าเชื่อ แอลเริ่มจะชอบที่นี่ขึ้นมาบ้างหรือยัง ชอบสิ เอ้ย ไม่เห็นจะชอบเลย ถ้าชอบก็บอกว่าชอบสิ ไม่เห็นต้องเก๊กเลย เจ้าเหนือ ท่าทางแกจะมีความสุขนะ ดีใจใช่ไหมล่ะที่ได้ออกมาวิ่งแบบนี้ แอลแกล้งเปลี่ยนเรื่องจนพีชักน้อยใจ แต่ก็คิดแผนอะไรออก เลยแกล้งทิ้งตัวลงมาจากหลังม้า แบบไม่ให้เจ็บมาก แต่แอลที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับร้องรั่น พี่พี บอกไม่ถูกว่าคำนี้มันติดอยู่ในความทรงจำจนเผลอร้องเรียกออกมาอย่างไม่รู้ตัว แอลรีบลงไปดูพีที่ยังแกล้งนอนนิ่งอยู่ นายอย่าเป็นอะไรนะ อย่าเป็นอะไรนะ เป็นห่วงพี่ด้วยเหรอ ก็เป็นห่วงนะสิ ไอ้บ้านายแกล้งฉันเหรอ แกล้งอะไร นี่พี่เจ็บจริงๆนะ แต่ตอนแรกพี่นึกว่าแอลจะไม่ห่วงพี่ซะอีก ขอบคุณนะ คนบ้า แอล พี่อยากให้แอลอยู่ที่นี่กับพี่นะ พูดอะไรของนาย แอล พี่ชอบแอลนะ ฮะ ชอบฉัน ชอบตั้งแต่เมื่อไหร่ ชอบตอนไหน ทำไมไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน รู้ตัวอีกที พี่ก็ชอบแอลแล้ว แล้วก็ไม่ได้ชอบแบบพี่ชายด้วย พี่ชอบแอล แบบที่ผู้ชายชอบผู้หญิงคนหนึ่ง แอลจะว่ายังไง ฉัน จะว่าอะไร นี่ก็เย็นแล้ว เรารีบกลับกันเถอะ ยังไงพี่ก็จะรอคำตอบจากแอลนะ แอลขี่ม้าหนีพีไปแล้วด้วยความอาย แก้มของเธอแดงแทบจะเป็นลูกมะเขือเทศอยู่แล้ว คนบ้า พูดอะไรออกมาก็ไม่รู้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 9 อีกไม่กี่ตอนคุณชายไร่ส้มก็จะอวสานแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็คงจะได้อัพนางเงือกน้อยให้จบเป็นเรื่องๆไป และก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่พี่ม่อนลงคลิปช้า เนื่องด้วยเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่าง อาจจะลงไม่ตามตารางที่เคยบอกไว้ ก็ต้องขอโทษทุกๆคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ยังรอและติดตามช่อง SIMSTORY อยู่นะคะ ยังไงพี่ม่อนก็ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้พี่ม่อนด้วยนะคะ